วันนี้ตัวแทนผู้นำการใช้น้ำของจังหวัดสุพรรณบุรีชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีมาทั้งหมดเลยลุ่มน้ำเจ้าพระยา วันนี้เราเข้าใจว่าน้ำเหลือน้อย แต่ว่าพี่น้องเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาว่าหลังจากประกาศวันที่ สิบแปด พฤษภาคมโดยกรมอุตุนิยมว่า หลังจากที่ประกาศแล้วเข้าฤดูฝนให้พี่น้องทำนาได้ บางจังหวัดบางส่วนก็มีน้ำอยู่เขาก็ดำเนินการทำนาจากวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนเนี่ยคือ ยี่สิบ วันแล้ว นาทำไปแล้วประมาณไม่น้อยกว่า ห้าแสน ไร่ และยังไม่ได้ทำอีกประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ไร่ มันเป็นปัญหาที่ ฤดูทำนาชาวนาไม่ได้ทำนาเนื่องจากว่าอ้างว่าฝนไม่พอน้ำไม่มา พี่น้องที่เคารพครับผมก็อยากจะวิงวอนอย่างนี้ว่าเข้าใจแล้วว่าน้ำน้อยแต่วันนี้ก็มาขอร้องทางชลประทานนะครับว่าควรจะปล่อยน้ำให้กับพี่น้องในลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำท่าจีนและ แม่น้ำน้อยรวมทั้งคลองมออ ซึ่งเป็นเกษตรกรอยู่ในเขตชลประทานทั้งสิ้น ถ้าเราทำนาช้ากว่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหา ก็จึงบอกว่าวันนี้น้ำที่มาจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ประมาณวันละยี่สิบสองล้านเนี่ย มาถึงที่เขื่อนเนี่ยประมาณเพียงสิบล้านคิวเพราะ จังหวัดต่างๆเช่นเพชรบุรีเอ้ยกำแพงเพชร นะครับนครสวรรค์จังหวัดต่างเนี่ยก็ใช้น้ำไปแล้วบางส่วนมากกว่าครึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้น้ำเมื่อไหร่ก็มาไม่ถึงแล้วก็ไม่พอที่จะแจกจ่ายก็จึงขอเพิ่มน้ำ จากกรมชลประทานนะครับให้ร้องขอไปยังสนชช ว่าขอเพิ่มน้ำอีกวันละห้าล้านคิวห้าล้านคิวก็ไม่มากนะครับถ้าพูดแล้วเพียงเดือนเดียว ประมาณร้อยล้านคิว ในการที่กรมชลประทานชี้แจงโดยผอ.กฤษดาวันนี้ ได้ชี้ภาพให้เห็นว่าตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปจนสิ้นเดือนและถึงเดือนกรกฎาคมจะมี ภาวะฝนทิ้งช่วงตรงนี้จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องชาวนาแต่อย่างไรก็ตามถ้าชลประทานได้น้ำเพิ่มมาก็จะเจียดจ่ายและก็ดูแลได้ในพื้นนาต่างๆแต่ในขณะเดียวกันต่อจากมิเดือนกรกฎาคมบอกสิงหากันยาตุลาจะเกิดมีพายุเข้ามามีฝนน้ำมากอีกจะท่วม ฟังแล้วมันขัดกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ เราก็บอกว่าในเรามีความเชื่อมั่นว่าอีกสิงหากันยาตุลาเนี่ยน้ำมันจะมากดังนั้นในช่วงเนี้ยหนึ่งเดือนเนี่ยขอเพิ่มน้ำอีกวันละห้าล้านให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้เขามีความสุข ผมบอกตลอดเวลาความสุขของชาวนาคือได้มีน้ำและความสุขของชาวนาก็คือมีน้ำแล้วได้ทำนา และความสุขของชาวนาก็คือว่าจะไม่เครียดในเรื่องอื่นแล้วจะมุ่งมั่นในการทำมาหากิน ดังนั้นคุ้มค่าในการที่จะเพิ่มน้ำห้าล้านคิวต่อวันให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่น้อยกว่าสิบล้านคนในลุ่มน้ำเนี้ย เขาจะได้มีความสุขนอกจากมีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องปัญหา ต่างๆแล้วถ้าเขาได้รับน้ำเนี่ยทุกคนมีความสุขแน่นอน วันนี้ก็มีตัวแทนมาเป็นร้อยๆคน ก็สรุปได้ดังนี้หนึ่งขอให้เพิ่มน้ำวันละห้าล้านคิว สองให้ปล่อยน้ำไปโดยเฉลี่ยกัน และให้พี่น้องได้รับการทำนาอย่างทั่วถึง ตอนนี้ฝนตกแล้วตามฤดูกาล แต่เขาห่วงว่าขณะนี้ผ่านมาแล้วยี่สิบวันเนี่ย ฝนเริ่มจะมีน้อยลง น้ำจะไม่พอ
ครับก็จากการที่ชี้แจงนะฮะแล้วก็ทางพนักท่านได้มาดูข้อข้อมูลนะฮะว่าปริมาณน้ำที่เราเอ่อได้รับ เอ่อระบายอยู่ ทุกปัจจุบันทุกวันนะฮะก็มีการจัดสรรเข้าสู่ระบบทั้งทั้งทั้งสองทั้งสองฝั่งนะฮะแต่ว่าในการใช้น้ำนะฮะในช่วงช่วงนี้ก็คือเริ่มมีการทำนา นะเพราะว่าประกาศฤดูฝนบางพื้นที่ฝนตกแล้วชาวนาก็ก็เริ่มทำตามฤดูกาลของเขานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าขณะนี้ปริมาณน้ำที่มานะก็จำกัดจำเพียมากนะฮะดังนั้นถ้ามีปริมาณน้ำที่มาเสริมขึ้นมานะอย่างที่พระท่านได้นำเรียนว่าอีกประมาณสักห้าล้านคิวเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้ได้ได้ดีขึ้นนะช่วยบรรเทาเกษตรกรนะยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูนาปีนะครับนะเริ่มเริ่มเริ่มต้นฤดูก็ก็จะผ่อนคลายนะจะช่วยเหลือ พื้นที่ได้ได้มาก ในฝั่งของสำนักสิบสองก็นะครับก็คืออยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ดูแลอยู่ห้าจังหวัดพื้นที่ชลประทานทั้งหมดประมาณสองล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นไร่นะตอนนี้มีพื้นที่นาที่เกิดแล้วประมาณสี่แสนไร่นะครับนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ได้ปริมาณน้ำที่เสริมขึ้นมานะรวมประกอบกับน้ำท่าที่ตกอยู่ในแต่ละพื้นที่นะก็จะช่วยบรรเทานะครับในการ การเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำนะครับ
ครับตอนนี้ชัยนาทเรา ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พอฝนเริ่มตกก็ได้ไถได้ปลูกกันไป หลายแสนไร่แล้ว นะครับแล้ว ถ้าเกิดไม่มีน้ำต่อไปพี่น้อง เกษตรกรก็จะได้รับปัญหาเรื่องภัยแล้งก็จะไม่ได้เก็บเกี่ยวแบบที่ท่านรัฐมนตรีได้กราบเรียนไปเมื่อกี้นี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องช่วยเราแค่เดือนเดียวมิถุนากรกฎาเท่านั้นเองนะครับเดือนเดียว เพิ่มน้ำให้เราอีกหน่อยหนึ่งไม่ว่าชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอยุธยาห้าหกจังหวัดเนี่ย จะรอดหมดเลย แล้วพอเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันเป็นฤดูทำนาปี นะครับ เข้านาปี แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ไม่มีอะไรก็ต้องทำนา ตรงเนี้ยช่วยเรานิดเดียวนะครับ สี่สิบกว่าวันแค่นั้นเอง แล้วก็เข้าฤดูฝนที่ฝนจะมาหนาชุกแบบกรมอุตุ ได้คาดการไว้ก็จบ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยตอนเนี้ย พอสิงหาฝนชุกหนาแน่นท่วมอีก ถ้าทาง น้ำต้นทุนจากเขื่อนภูมิพลเศรษฐกิจปล่อยลงมาก็ก็มาท่วมเราอีก
ประสบปัญหาซ้ำซากเลย
เนี่ย ซ้ำซากเลยนะครับ ช่วยเรา แค่เดือนเศษๆแค่นั้นเองแบบที่รัฐมนตรีได้กราบเรียน เพิ่มน้ำให้เราได้ อีกหน่อยเดียวนะครับ ตรงนี้ ต้องต้องขอวิงวอนให้กับพี่น้องเกษตรกร ห้าหก จังหวัด ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในการทำนาปีในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สสอนุชาน้อยวงจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับในฐานะอนุกรรมาธิการลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับกับผมเป็นต้นน้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้ มีความเดือดร้อนในจังหวัดพิษณุโลกในเขต คลองระบายน้ำสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับตำบล คลองระบายน้ำชื่อว่าตำบลคลองระบายน้ำพายชุมพลตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะอันนี้มีความเดือดร้อนมากเพราะว่านาข้าวตรงนั้นหลายหมื่นไร่นะครับแล้วก็เสียหายไปแล้วประมาณ สามพัน ไร่นะฮะจะขอความกรุณาจากกรมชลประทานนะครับ ขอผันน้ำให้เพียงห้าวันเท่านั้นครับ ขอห้าวันแล้วก็เพื่อน้ำหล่อเลี้ยงให้มันมีไม่ไม่มีความเสียหาย หลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้ขอก็ปล่อยให้ลงมาในเจ้าพระยาตลอดนะฮะก็กราบขอบพระคุณมากนะครับพระท่านประภัตรโพธสุธนคุณพี่มนเทียนสงประชานะครับสสชัยนาทที่ได้ให้โอกาสมาร่วมชี้แจงในวันนี้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ